สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนังสือปกดำ การสื่อสารในยุคสมัยนี้ แค่มีโทรศัพท์เครื่องเดียว ก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่าง สามารถทำให้ผู้คนที่อยู่ห่างไกลออกไปหลายร้อยกิโล ได้พบหน้ากัน เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส หากแต่ว่าความคิดถึงแค่ได้คุยกัน ผ่านตัวอักษร มันคงไม่เพียงพอ ถ้าหากว่ามีโอกาส ก็อย่าลืมกลับไปหา คนที่รอเราอยู่ที่บ้านกันด้วยนะคะ เรื่องราวของเราในวันนี้ เกี่ยวกับการสื่อสารเช่นเดียวกัน มันคงจะจริงที่ว่า ตัวอักษรไม่สามารถสื่อถึงความรู้สึกได้ คนที่ได้รับมันก็แค่อ่านและเข้าใจความหมายตามนั้น แต่ไม่สามารถรับรู้ถึงความรู้สึก ของผู้ที่พิมพ์ข้อความเหล่านั้นได้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เชิญคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ติดตามรับชม รับฟังได้เลยค่ะเสียงข้อความที่ดังขึ้น ดึงความสนใจของเมย์ได้ในทันที เด็กสาวหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ก็พบว่ามันเป็นข้อความจากกรุ๊ปแชทของครอบครัว เมย์มองภาพดอกไม้สีเหลืองที่มีข้อความเขียนอยู่ในภาพว่า สวัสดีวันจันทร์ และมันไม่ได้มีเพียงแค่ภาพเดียวเมื่อมีคนส่งภาพแรกขึ้นมา ภาพดอกไม้สีเหลืองที่มีข้อความเขียนว่า สวัสดีวันจันทร์ ก็พากันเด้งตามกันขึ้นมาติดๆ เด็กสาวถึงกับส่ายหน้าไปมาด้วยความเบื่อหน่าย เธอไม่ค่อยจะชอบอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่ จึงได้ทำการกดปิดแจ้งเตือนข้อความจากกรุ๊ปแชทไป แต่แล้วเสียงโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นอีกครั้ง เมย์กดโทรศัพท์ขึ้นมาดูก็พบว่า มันเป็นข้อความจากอาม่า เมื่อกดเข้าไปดู เมย์ก็พบกับภาพดอกไม้สีเหลืองที่มีข้อความเขียนอยู่ภายในภาพว่า สวัสดีวันจันทร์ เมื่อเห็นแบบนั้นแล้ว เมย์ก็รีบจัดการพิมพ์ข้อความตอบกลับไปในทันที หนูไม่ชอบแบบนี้เลย แค่พิมพ์มาว่าสวัสดีวันจันทร์ก็พอแล้วค่ะ แต่ทว่า เมื่อข้อความถูกขึ้นอ่าน สิ่งที่เมย์เห็นต่อจากนั้น ก็คือรูปภาพดอกไม้สีเหลืองแบบอื่น กับข้อความสวัสดีวันจันทร์ พร้อมกับตัวการ์ตูนน่ารัก เมย์ได้แต่ถอนหายใจออกมาเบาๆ ก่อนจะพิมพ์ข้อความตอบกลับไปอีกครั้ง อาม่าทานข้าวหรือยังคะ เมย์นั่งรออยู่สักพักใหญ่ๆ ก็มีข้อความเสียง ถูกส่งมา เธอจึงรีบเลื่อนนิ้ว ไปกดเปิดข้อความเสียงในทันที อาทิตย์นี้จะกลับบ้านหรือเปล่า อาม่าคิดถึงนะ เมย์ยืนนิ่งเงียบไปพักหนึ่ง เธอกำลังนึกถึงแผนที่วางเอาไว้ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ที่จริง นับตั้งแต่ที่เมย์เดินทางเข้ามาเรียนต่อในกรุงเทพ เธอก็ไม่ค่อยได้กลับไปที่บ้านสักเท่าไหร่นัก จากชีวิตเด็กสาวที่อาศัยอยู่ในครอบครัวใหญ่ ต้องย้ายมาใช้ชีวิต อยู่ภายในหอพักนักศึกษา เพียงตัวคนเดียว ในตอนแรก เมย์ก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ที่ต้องทำทุกๆอย่างด้วยตัวคนเดียว แต่ในตอนนี้ เธอสามารถปรับตัวได้แล้ว อาทิตย์นี้ไม่ได้กลับค่ะ หนูไปเรียนก่อนนะคะ เมย์พิมพ์ข้อความตอบกลับไป ก่อนจะเดินทางไปที่มหาลัยในทันที ที่จริง เธอชินกับการใช้ชีวิตตัวคนเดียวแบบนี้ มากกว่าที่จะต้องกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม แม้จะมีเสียงข้อความดังขึ้นอีกสองสามครั้ง แต่เมย์ก็ไม่ได้กดเปิดอ่าน เธอเดินทางไปเรียนตามปกติ และในช่วงพักกลางวันก็มานั่งจับกลุ่ม พูดคุยกับเพื่อนร่วมคณะเหมือนเช่นทุกที ในระหว่างที่กำลังนั่งพูดคุยกันอยู่นั้น โทรศัพท์ของเมย์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง เมย์หยิบโทรศัพท์ของเธอขึ้นมากดเปิดข้อความดู แต่แล้วก็มีเสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นจากเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆเธอ สวัสดีวันจันทร์อะไรอะเมย์ แกชอบอะไรแบบนี้เหรอ เมื่อได้ยินเพื่อนของเธอพูดแบบนั้น เมย์ก็ถอนหายใจออกมาเบาๆ ก่อนจะเลื่อนแชทของเธอให้กับเพื่อนในกลุ่มดู มันไม่ได้มีเพียงแค่ภาพดอกไม้สีเหลือง ที่มีข้อความเขียนว่า สวัสดีวันจันทร์ มันมีทั้ง สวัสดีวันอังคาร สวัสดีวันพุธ ไล่ไปจนถึงสวัสดีวันอาทิตย์ โดยแต่ละภาพก็มีสีของดอกไม้แตกต่างกันออกไปตามวัน เสียงหัวเราะจากเพื่อนๆภายในกลุ่ม ดังขึ้นพร้อมกัน ในขณะที่นั่งฟังเมย์ พูดถึงรูปภาพเหล่านี้ แม่เราก็เป็นนะ ชอบส่งแบบนี้มา พอเราบอกว่าไม่ต้องส่งมาก็ไม่พอใจเราอีก ก็จริงอ่ะ มันเชยจะตาย ลองนึกภาพพวกเรา ส่งภาพแบบนี้ให้กันในกลุ่มทุกๆวันสิ ในกลุ่มมีแปดคน สวัสดีวันจันทร์แปดภาพ ไม่อยากจะคิดเลย คำพูดจากเพื่อนๆภายในกลุ่ม ล้วนไปในทิศทางเดียวกัน ยิ่งส่งเสริมทัศนคติของเมย์ที่มีต่ออะไรแบบนี้ให้แย่ลงไปอีก ในวันนั้น หลังจากเลิกเรียน เมื่อเมย์กลับมาถึงหอพัก เธอก็จัดการทำธุระส่วนตัว ก่อนจะมานั่งรับประทานอาหารเย็น เหมือนเช่นทุกที ในตอนนั้นเอง โทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นอีกครั้ง เมย์หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูก็พบว่า มันเป็นข้อความจากอาม่า ส่งมาสั้นๆว่า อยากให้เมย์กลับมาบ้าน เมย์จึงกดโทรกลับไปหาอาม่า แต่ทว่ากลับไม่มีใครรับสาย หลังจากที่นั่งรออยู่นาน ก็มีข้อความจากอาม่าส่งมาหาเมย์อีกครั้ง กลับบ้านเมื่อไหร่บอกอาม่าด้วยนะ เมย์ได้แต่ถอนหายใจออกมาเบาๆ ที่จริง ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ เธอมีแผนจะไปเที่ยวกับเพื่อนในคณะ ซึ่งได้ตกลงกันไว้เรียบร้อยแล้ว และเมย์เอง ก็อยากที่จะไปเที่ยวกับพวกเพื่อนๆด้วย เดี๋ยวหนูดูก่อนนะคะอาม่า ไม่แน่อาทิตย์หน้าอาจจะได้กลับบ้าน เมย์พิมพ์ข้อความตอบกลับ ก่อนจะวางโทรศัพท์ของตนไว้ตามเดิม เธอตอบไปแบบนี้เหมือนเช่นทุกที แต่ก็ไม่เคยกลับบ้านเลยสักครั้ง เมย์เบื่อที่จะต้องไปนั่งรถทัวร์นานๆ พอไปถึงบ้าน ก็เหนื่อยเกินกว่าจะได้ทำอะไร อีกทั้งขากลับ กว่าจะมาถึงหอพัก เธอต้องนั่งรถอีกหลายต่อ แค่คิด เมย์ก็ไม่อยากที่จะกลับไปที่บ้านแล้ว ในคืนนั้น เมย์เข้านอนตามปกติ เธอไม่ได้รับข้อความตอบกลับจากอาม่าเลยสักข้อความเดียว เธอคิดว่า อาม่าอาจจะหลับไปแล้ว พรุ่งนี้เช้า ก็คงจะส่งรูปภาพดอกไม้ พร้อมกับข้อความที่เขียนว่าสวัสดีวันอังคารมาเหมือนยังเคยนั่นแหละ แต่ทว่า ในเช้าวันต่อมา เมย์ กลับไม่ได้รับข้อความจากอาม่าเหมือนอย่างเคย ไม่มีรูปภาพดอกไม้สีชมพู และข้อความสวัสดีวันอังคาร แม้แต่ข้อความที่เธอส่งไปเมื่อคืน ก็ยังไม่ถูกเปิดอ่าน เมย์ยืนมองหน้าจอโทรศัพท์ของตัวเองอย่างเงียบๆก่อนจะเลื่อนขึ้นไปดูข้อความทางด้านบน เมย์พบว่า ทุกๆครั้งที่อาม่าส่งรูปภาพดอกไม้ที่มีข้อความเชยๆ อย่างสวัสดีวันจันทร์มาให้เธอแล้ว ก็มักจะสอบถาม สารทุกข์สุขดิบของเธออยู่ตลอด ในทุกๆครั้ง ทุกๆข้อความ จะมีคำว่าคิดถึง มีคำว่าเป็นห่วง และมีคำถามที่ว่า เมื่อไหร่จะกลับมาที่บ้าน อยู่นับครั้งไม่ถ้วน เม หวนนึกถึงสมัยที่ตัวของเธอนั้นยังเป็นเด็ก ในทุกๆครั้ง ที่เธอออกไปเล่นโซนนอกบ้าน ยังมีคนคนหนึ่งที่ยังคงนั่งรอ ต้อนรับเธอกลับบ้านอยู่เสมอ ความทรงจำ ที่เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ ค่อยๆประกอบรวมกัน จนเม เห็นภาพของหญิงชรา ที่กำลังมองมาที่เธอพร้อมกับรอยยิ้ม เมย์จัดการหารูปภาพดอกไม้สีชมพู ที่มีข้อความเขียนเอาไว้ว่า สวัสดีวันอังคารส่งไปให้กับอาม่า เธอยืนรอข้อความตอบกลับ อย่างใจจดใจจ่อ แต่ทว่า ข้อความของเธอก็ไม่ถูกเปิดอ่านสักที เมย์ จึงเลื่อนหากรุ๊ปแชทของครอบครัว ก็พบว่า มันถูกเลื่อนลงไปอยู่ทางด้านล่าง ในจังหวะที่เมย์ กำลังจะกดเข้าไปดู เสียงโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นมาเสียก่อน เมย์วันนี้มี present รายงานคาบเช้านะแกอย่าลืมมารายงานมานะเว้ย โอเคโอเคไม่ลืมกำลังจะออกไปมหาลัยแล้ว เมย์รีบเดินไปหยิบรายงานใส่เข้าไปในกระเป๋าของตน ก่อนจะรีบเดินทางไปมหาลัยในทันที หลังจากหมดคาบเช้า เมย์ก็มานั่งจับกลุ่มคุยกับเพื่อนในคณะเหมือนอย่างเคย เมย์หยิบโทรศัพท์ของตนขึ้นมาเปิดดูก็พบว่า อาม่า ยังไม่ได้อ่านข้อความของเธอเลย ในตอนนั้นเองเสียงของกิฟเพื่อนร่วมคณะของเมย์ก็ดังแทรกขึ้นมา อะไรอ่ะสวัสดีวันอังคาร แกส่งอะไรแบบนี้ด้วยเหรอไหนว่าไม่ชอบไง เมย์หันไปมองหน้าคนที่นั่งอยู่ข้างๆ ก่อนที่เธอจะจัดการเก็บข้าวของของตนพร้อมกับลุกเดินออกไปจากโต๊ะในทันที เมย์ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าไม่พอใจเรื่องอะไรกันแน่ เป็นเรื่องที่ถูกแอบอ่านแชท หรือเรื่องที่พูดถึงรูปภาพกันแน่ เมย์กดเข้าไปอ่านแชทของครอบครัวจึงทำให้ได้รู้ว่า ในขณะนี้อาม่าอยู่ที่โรงพยาบาล เนื่องจากลื่นล้มในห้องน้ำ เมย์รู้สึกเป็นห่วงจึงรีบโทรไปหาแม่ แต่เมื่ออีกฝ่ายรับสาย เธอก็ถูกต่อว่าในทันที เพราะว่าเมย์ไม่ยอมติดต่อกลับไปที่บ้านเลย แชทกลุ่มของครอบครัวก็ไม่ยอมอ่าน เมย์รู้สึกผิดมาก เธอกล่าวขอโทษและยืนยันว่าจะกลับบ้านภายในอาทิตย์นี้อย่างแน่นอน ในตอนนั้นเอง เมย์ก็ได้ยินเสียงของอาม่าที่กำลังร้องเรียกเธอ แม่ของเมย์จึงกดวิดีโอคอลให้อาม่าได้พูดคุยกับเมย์ผ่านทางโทรศัพท์ จะกลับบ้านอาทิตย์นี้จริงๆเหรอ อาม่าจะรอนะ รีบๆกลับมานะ ที่บ้านมีของกินที่เมย์ชอบเยอะแยะเลย เมย์มองใบหน้าของหญิงชราที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม แล้วแทบจะกั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ เธอรู้สึกผิดมากที่ละเลยคนในครอบครัวและมองเพียงความสุขของตัวเอง เมย์รีบรับปากว่าเธอจะกลับบ้านภายในอาทิตย์นี้อย่างแน่นอน นั่นทำให้หญิงชราฉีกยิ้มกว้างมากกว่าเดิม อาม่าจะรอนะ หลังจากวางสายไป เมย์ก็ส่งข้อความไปบอกเพื่อนๆในกลุ่มว่า เธอขอผ่านที่นัดกันไปเที่ยวในอาทิตย์นี้ เธอคงจะไปด้วยไม่ได้แล้ว เพราะต้องกลับบ้าน โดยเพื่อนๆในกลุ่มก็ไม่ได้ว่าอะไร แม้จะเสียดายที่เธอไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกัน แต่ว่าโอกาสครั้งหน้าก็ยังมี เมย์แทบจะอดใจรอให้ถึงเย็นวันศุกร์ไม่ไหว เพราะเธออยากจะรีบกลับบ้านเร็วๆ และในช่วงเย็นวันศุกร์นั่นเอง หลังจากกลับมาจากมหาลัย เมย์ก็จัดการทำธุระส่วนตัวพร้อมกับเก็บข้าวของของตน เพื่อที่จะกลับไปที่บ้านต่างจังหวัด เธอซื้อขนมและของฝากเล็กน้อย กลับไปฝากอาม่าและคนอื่นๆด้วย เมย์หันไปมองนาฬิกาที่แขวนอยู่บนผนัง ก็พบว่าอีกหลายชั่วโมงกว่ารถทัวร์จะออก เมย์จึงตัดสินใจนอนพักสักหน่อย โดยไม่ลืมตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้ด้วย เธอกะเวลาจากหอพักของเธอไปที่ท่ารถใช้เวลาไม่ถึงสามสิบนาที อีกสองชั่วโมงค่อยออกเดินทาง ก็ยังมีเวลาเหลืออีกเยอะ เมย์ล้มตัวลงนอนบนเตียง ก่อนจะผลอยหลับไปในที่สุด เธอไม่รู้ว่าตัวเองหลับไปนานแค่ไหน มารู้สึกตัวอีกที ก็เพราะว่า รู้สึก ถึงมือของใครบางคน ที่กำลังลูบเบาๆอยู่บนศีรษะของเธอ เมื่อลืมตาขึ้นมา เมย์ก็พบว่า คนคนนั้นคืออาม่า ที่กำลังมองมาที่เธอพร้อมกับรอยยิ้ม ตื่นได้แล้วนะเมย์ เมย์รีบลุกขึ้นนั่ง ในทันที เธอกวาดสายตา มองไปรอบๆห้อง ก็พบว่าตัวเองยังคงอยู่ที่หอพัก เมื่อกี้ เธอคงจะแค่ฝันไป แต่ทว่า เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นไปมองที่นาฬิกา ก็ต้องใจหายวาบ เพราะว่า มันเลยเวลา ที่รถทัวร์จะออกไปแล้ว เธอไม่เข้าใจ ทั้งๆที่เธอตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้แล้วแท้ๆ ปกติ เธอไม่ใช่คนที่หลับลึกขนาดนั้น ทำไมถึงนอนหลับจนเลยเวลาซะได้ เมย์ รีบตรงไปที่ท่ารถ เธอสอบถามว่า มีตั๋วรถเที่ยวถัดไปหรือไม่ เพราะว่าเธอ มาไม่ทันรถทัวร์ ที่ออกไปก่อนหน้านี้ หลังจากพนักงานตรวจสอบให้ ก็พบว่า มีรถเที่ยวต่อไป แต่ว่าอาจจะดึกสักหน่อย แต่ว่าเมย์ก็ตัดสินใจซื้อตั๋วอย่างไม่ลังเล เมย์รู้สึกโล่งใจ ที่อย่างน้อย เธอก็ยังมีรถนั่งกลับบ้าน แต่ทว่าในตอนนั้นเอง โทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้น เมื่อเมย์กดรับสาย สิ่งที่แม่ของเธอพูดออกมา ก็ทำเอาเมย์ แทบจะล้มทั้งยืน อาม่าเสียแล้วนะ เสียเมื่อเย็นนี้เอง แกนอนหลับ แล้วไปเลย หมอบอกว่าเป็นเพราะที่ลื่นล้มในคราวก่อน มีเลือดคั่งในสมอง แต่แกแก่มากแล้ว ไม่สามารถผ่าตัดได้ เลยทำได้แค่เฝ้าดูอาการ จนมาถึงวันนี้ตอนเช้า อาม่ายังพูดคุยได้ปกติ ท่านบอกว่า อยากจะกลับบ้าน จะไปทำอาหารให้แกกิน เมย์ได้แต่นั่งฟังแม่ของตนพูดต่อไปอย่างเงียบๆ เธอพยายามกั้นน้ำตาของตัวเองไม่ให้ไหลออกมา เมย์รู้สึกเสียใจที่กลับไปหาอาม่าไม่ทัน เธอโกรธตัวเอง ที่มองแต่ความสุขส่วนตัว จนลืมใส่ใจ คนที่รออยู่ข้างหลังเธอ เมย์บอกกับแม่ไปว่า เธอกำลังจะกลับบ้าน น่าจะไปถึงตอนเช้าพอดี หลังจากวางสายไป เมย์ก็ร้องไห้ออกมาในทันที เธอกล่าวขอโทษอาม่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ที่ไม่ได้กลับไปหาแกให้เร็วกว่านี้ ได้แต่สำนึกเสียใจ กับช่วงเวลาที่ผ่านมา ที่เธอทำตัวไม่ค่อยดีนัก เมย์กดเปิดข้อความที่คุยกับอาม่าขึ้นมาดูอีกครั้ง และเธอก็พบว่ามีข้อความล่าสุดที่ถูกส่งมาในช่วงเวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ข้อความนี้คงจะถูกส่งมาในตอนเช้าเหมือนเช่นทุกที แต่ว่าหลังจากนี้มันคงจะไม่มีอีกต่อไปแล้ว เมย์กดเข้าไปดูก็พบกับรูปภาพดอกไม้สีฟ้า ที่มีข้อความเขียนอยู่ภายในภาพว่า สวัสดีวันศุกร์ ที่ข้างใต้ภาพมีข้อความสุดท้ายจากอาม่าพิมพ์ส่งมาว่า เดินทางปลอดภัยนะลูก เจอกันที่บ้านนะ เมย์อ่านข้อความเหล่านั้นทั้งน้ำตา นี่เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตของเธอ หลังจากนี้ เธอคงจะไม่มีโอกาสได้เห็นข้อความเหล่านี้อีกแล้ว หลังจากที่เมย์เดินทางกลับไปถึงบ้านที่ต่างจังหวัด ไม่กี่วันหลังจากนั้น ก็มีการจัดงานศพของอาม่า เมย์เพิ่งได้เห็นข่าว เกี่ยวกับอุบัติเหตุรถทัวร์ประสานงากับรถพ่วง จนกลิ้งตกข้างทาง ข่าวบอกว่า ทั้งคนขับและผู้โดยสารเสียชีวิตทั้งคัน เมื่อตรวจสอบดูก็พบว่ามันคือรถทัวร์คันที่เมย์ไปขึ้นไม่ทันนั่นเอง เมย์ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเธอไม่เผลอนอนหลับไป ไม่แน่ งานศพที่ถูกจัดขึ้น คงจะไม่ได้มีแค่อาม่า แต่คงจะมีงานศพของเธอด้วย เมย์หวนนึกถึงตอนที่เธอนอนหลับอยู่บนเตียงภายในหอพัก ความรู้สึกตอนที่ถูกลูบศีรษะนั้น มันสมจริงมากๆ ราวกับว่าอาม่าได้มาหาเธอจริงๆ ไม่แน่ว่าที่เธอรอดชีวิตมาได้นั้น อาจเป็นเพราะอาม่าได้มาช่วยเธอเอาไว้ก็เป็นได้ เรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เข้ามาพูดคุยกับเราได้นะคะ สำหรับในวันนี้คงต้องบอกลากันแล้วล่ะค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ